สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีลายเก่านะคะ เอามาเล่าใหม่เนาะ อ่า ก็คือเป็นลายผีเสื้อใหญ่นะคะ ตัวผีเสื้อใหญ่ แต่ว่าเล่นลายตรง เล่นสีตรงกลางเนาะ เล่นสีดอก อ่า ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะใช้ดิ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเชือกเบอร์สี่ ตัวนี้เราจะใช้เป็นเชือกเบอร์สี่ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวตะกร้าไซส์ใหญ่หน่อยเนาะ นี่เป็นทรงกลมนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ การสานเลย ว่าลงสียังไงนะคะ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูวิธีการทำเนี่ย ยังไงก็รบกวนกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ เวลาลงคลิปใหม่ให้ดูนะคะ ตัวนี้เราจะเริ่มจากการวัดเชือกก่อนนะคะ ตัวนี้ลายผีเสื้อใหญ่เนี่ยมันจะใช้เยอะ เอ่อ ใช้เชือกไม่เยอะนะคะ ขออภัย จะใช้ไม่เยอะ ตัวนี้เราจะเน้นโชว์สีม่วงเยอะหน่อย แล้วก็ตัวสีเทาเนี่ยจะใช้โชว์นิดเดียวเนาะ ก็ตัวเชือกสีม่วง เราจะวัด ก็คือมันจะวัดจากขอบบน ขอบบนตรงนี้นะคะ ลงมาขอบล่างตรงนี้ สีม่วงจะใช้อยู่ประมาณห้ารอบ ห้ารอบนี้เหลือนะคะ ห้ารอบ ส่วนสีเทา สีเทาจะใช้อยู่ประมาณสี่รอบนะคะ แค่นี้ก็เหลือๆเนาะ ก็หลังจากที่เราวัดเชือกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มสอดเชือกก่อน สอดเชือก ก็จะสอดในลักษณะของสีม่วงสองนะคะ สีเทาหนึ่ง ม่วงสอง เทาหนึ่ง จะสลับกันไปนะคะ แต่ว่าให้มันลงอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้สีม่วงอยู่เสาฝั่งนี้ อีกฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสีม่วง ก็ต้องเป็นสีเทา ต้องเป็นสีม่วง สีม่วงสอง เทาหนึ่ง ม่วงสอง เทาหนึ่ง ตัวนี้พอดีมันเป็นตะกร้าไซส์กลม แล้วมันระหว่างช่องเนี่ย มันจะได้ประมาณนี้ ตรงนี้จะไม่ได้มัดเสา แต่จะอยู่ข้างเสา พอมาอีกเสาหนึ่ง มันจะลงเสา แต่เป็นสีเทานะคะ ก็คือ ตอนที่เราทำเนี่ยให้เราเริ่มเริ่มจากเสาแรกมาก่อน แล้วก็ไล่ไปนะคะ ไล่ไปจนรอบตัวตะกร้าจนตัวสุดท้ายนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าถ้าเราลงตามล็อกตรงเนี้ยมันมันจะไม่ได้นะ ดังนั้นต้องเริ่มจากเสาแรกแล้วก็ไล่ลงไปนะคะ แต่ถ้าตะกร้าตัวไหนที่มันสามารถลงล็อกกันได้พอดีก็คือไม่มีปัญหาตรงนั้น แต่ตัวนี้มันมันลงไม่ได้เนาะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ เสานี้ไม่ได้ไม่ได้มัดเสา เสานี้มัด เสาต่อไป ไม่ได้มัด มันจะสลับกันนะคะ พอเราลงเป็นตัวอ่าพอเราลงเชือกได้แล้ว แถวแรกเราจะขึ้นมัดปูเลย พอเราขึ้นมัดปูเสร็จปุ๊บแถวที่สองนะคะ แถวที่สองเราจะมัดปูตรงสีม่วง เพราะว่าสีม่วงมันจะมีอยู่ ปูอยู่สองตัว ตรงนี้นะคะ เราก็จะเริ่มมัดปูเลย มัดปู เฉพาะสีม่วงนะคะ เพราะว่าสีเทามันมีแค่ตัวเดียวเนาะ มันไม่สามารถมัดได้ อ่า มัดปู แถวที่สองก็คือมัดปูทั้งแถวเลย เฉพาะตัวสีม่วง ใครจะเล่นเป็นสีเดียวก็ได้นะคะ พอดีคลิปเดิมมันอาจจะไม่ชัดเนาะ แล้วอีกอย่างก็คือเป็นสีเดียวเลย สีล้วนนะคะ อ่า พอมาตัวนี้เราจะเล่นสีเข้าไปหน่อยนึง เราจะมัดปูเฉพาะสีม่วงอย่างเดียวเลย มันจะขึ้นอยู่กับการ เล่นสีมากกว่านะคะ แต่ก็คือวิธีถักก็คือเหมือนเดิม แถวที่สองก็จะออกมาแบบนี้ สีม่วงนะคะ สีม่วงตรงนี้ก็ต้องมัดปู อ่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวที่สามกันนะคะ แถวต่อไป แถวต่อไปเราจะใช้สีเทานะคะ สีเทาเป็นเส้นหลัก แล้วก็สีม่วงเป็นเส้นพันนะคะ สีเทาก็จะแบ่งออกมาเป็นสองฝั่ง ซ้ายและขวา ฝั่งละสองเส้นนะคะ จากนั้นเราจะใช้สีม่วง สี่เส้นด้านข้าง ฝั่งนี้ ฝั่งขวาก็สี่เส้น อ่า เอามาแค่สี่เส้นนะคะ แบบนี้ อ่า ก็คือพันตัวหนอน ดึงสีเทาเฉียงมาด้านซ้ายของตัวเองนะคะ จากนั้นก็พันตัวหนอนเรียงเส้นมาเลยสี่เส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ อย่าสลับเส้นกันนะคะ พันตัวหนอน มัดปูน่าจะทำเป็นกันบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นลายพื้นฐานเนาะ แล้วก็พันตัวหนอน ก็จะได้สี่เส้นแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้เส้นที่สอง ขึ้นมาพาด สีม่วงอยู่ด้านล่าง สีเทาอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็พันตัวหนอนตั้งแต่ตัวแรกลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงลงไปเหมือนกันนะคะ ค่ะ จากนั้น จากนั้นก็จะเป็นฝั่งขวา เฉียงมาฝั่งขวา ลักษณะนี้ พันตัวหนอนแบบนี้เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกัน แล้วก็ดึงเส้นที่สองขึ้นมา ขนานไปแบบนี้ แล้วก็พันตัวหนอน ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ออกมาลักษณะนี้ ทำแบบนี้ทั้งแถวเลยค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็เอาสีเทาตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มาพันกับสีม่วงตรงนี้ มันก็จะเฉียงมาลักษณะนี้นะคะ ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เฉียงมาฝั่งนี้ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวต่อไปกัน แถวต่อไป แถวนี้คือทำแบบนี้นะคะ ทั้งแถว แถวต่อไป เราจะใช้สีม่วงเส้นบนสุดนะคะ พับลงมา พับลงมาแล้วใช้สีม่วงที่เหลือพันตัวหนอน ทำทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อ่า ตัวนี้ใครสนใจที่จะเรียนออนไลน์นะคะ เรียนออนไลน์อ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เส้นนี้ต่อ พับลงมา ให้มันเหลือตรงนี้แค่สอง สองเส้นนะคะ แล้วก็ใช้สองเส้นเนี้ยเป็นตัว เป็นตัวพันตัวหนอนอีกทีนึงนะคะ ใครสนใจเรียนออนไลน์ แอดไลน์มาได้นะคะ แอดไลน์มาได้ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหลักสูตรการเรียน ผ่านคลิปนะคะ ก็คือจะมีขั้นตอน ขั้นตอนในการทำทั้งหมดเนี่ย แปดขั้นตอนนะคะ อ่า ต่อไปฝั่งนี้ทำเหมือนกันค่ะ พับลงมาแบบนี้นะ จากนั้นก็เส้นที่สองพับลงมาเหมือนกันนะคะ จะมีทั้งหมดแปดขั้นตอนนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ ใครที่อยากเรียนอยากได้ลายไหนก็ ทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ พอทำเป็นคลิปให้ก็ จะส่งให้เรียนทางทางออนไลน์ไปเลย ก็คือทำเป็นคลิปมาให้เลยนะคะ ใครสนใจยังไงก็แอดไลน์มาก่อน มาคุยกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้เนาะ ซึ่งมันก็จะ ละเอียดกว่านะคะ ละเอียดกว่าที่ลงเป็นคลิปแบบนี้นะคะ อ่า ตัวนี้พอเราสานแบบนี้ มันจะเหลือตรงกลางแค่สองเส้นนะคะ ฝั่งละสองเส้น ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน พับเส้นแรกลงมา สามเส้นพันตัวหนอน จากนั้นก็พับเส้นที่สองลงมา สองเส้นพันตัวหนอน ก็จะเหลือแค่สองเส้นตรงนี้นะคะ ก็ทำทั้งสองฝั่ง อ่า ต่อไปเราก็จะมาขึ้นแถวต่อไปกันเลยนะคะ แถวต่อไป แถวต่อไปเราจะมัดปูนะคะอ๋อยังไม่ใช่เนาะ ยังยังนะ ยังนะ แบบนี้นะคะ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ ปีกสีม่วง ตัวนี้แนะนำให้ทำเป็นแถวไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะงงนะ อ่า เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้จะ จะงงนิดนึง ใครไม่เข้าใจยังไงเนี่ย ให้กดรีเพย์ดูนะคะ หรือ อ่า คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้ ตัวนี้เราแยกมาแบบนี้นะคะ ใช้สีเทา สีเทาเส้นแรกนะคะ ใช้เป็นตัวพันลงไปก่อนนะ ก็คือยกเส้นที่สองขึ้น จับเส้นที่หนึ่งลงมา อ้อมลงด้านล่างนะคะ อ้อมลงด้านล่างเส้นที่สอง จากนั้นก็ใช้เส้นที่หนึ่งเป็นตัวพันตัวหนอน นะคะ พันตัวหนอนสองครั้ง จากนั้นก็ใช้เส้นเดิมนี่แหละค่ะ พัน พันลงไปเลย สีม่วงอยู่ด้านบน สีเทาเส้นแรกเป็นตัวพันตัวหนอนนะคะ อ่า ได้แบบนี้ จากนั้นก็เส้นนี้เป็นตัวพันต่อ ก็ต้องยกเส้นที่สามขึ้น เส้นสีม่วงขึ้นและดึงเส้นสีเทาอ้อมลงด้านล่างมา แบบนี้นะคะ จากนั้นก็พันตัวหนอนไป สองครั้งเหมือนกัน อ่า เส้นนี้ด้วย ก็จะออกมาลักษณะนี้ได้แล้วหนึ่งปีกนะคะ มันก็จะเหลือตรงนี้สองเส้นนะ ฝั่งนี้จะเป็นสี่นะคะ อ่า ต้องให้ได้ลักษณะนี้นะ เดี๋ยวทำตัวนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้เนาะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งแถวเลย ทำให้รอบตัวตะกร้าเลยนะคะ จะได้ไม่งง เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวต่อไปค่ะ แถวต่อไปมัดปูค่ะ พอเราได้ปีกแบบนี้แล้ว มันจะมีสองเส้นมาบรรจบกันตรงนี้ เป็นสี่เส้น แล้วเป็นสีเดียวกันด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะมัดปูกันตรงนี้เลยแถวนี้ก็คือมัดปูทั้งแถวนะคะ มัดปูทั้งแถวเลยนะ อ่า แค่นี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีเสา มัดเสารวมเลย จะได้ล็อกตัวเชือกกับตัวตะกร้าให้ติดกัน และจะทำให้ตัวตะกร้าของเราเนี่ยไม่หย่อนนะคะ อ่า ล็อกติดเสาเลย ตรงนี้ก็มัดปู อ่า มัดปูไปทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวต่อไปค่ะ เรามาขึ้นแถวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเสริมเชือกนะคะ ตัวนี้เราจะเสริมสีแดง โดยใช้เชือกเบอร์สี่นะคะ แล้วก็มีดิ้น ดิ้นตัวนี้จะเป็นเส้นเล็กหน่อยนะ ก็เลยต้องทบกันนะคะ ใช้สองเส้นเอา ตัวนี้เรามาเสริมเชือกกันก่อน ตัวนี้ช่องว่างตรงนี้นะคะ จะเป็นการเสริมเชือก ถ้าใครไม่เสริมก็คือสามารถมัดปูไปเลยได้นะคะ ก็คือรวมไปทั้งหมดเลย ระหว่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ตอนนี้เรามาดูวิธีการเสริมเชือกกันก่อนนะคะ มันจะมีฝั่งละสี่เส้นนะคะ ตัวนี้เราก็ต้องเรียงเส้นเนาะ ฝั่งละสี่เส้น สีเทาสอง สีม่วงสอง เทาสอง ม่วงสองนะคะ ตัวนี้เราก็จะเริ่มจากเส้นแรกก่อน เส้นแรกสีเทา อ่า ตัวนี้ พอล็อกได้แล้วก็พันเส้นที่สองต่อเลย ยกสีเทาขึ้นพาดด้านบน สีแดงพันตัวหนอน ตัดปลายเชือกสีแดงสั้นๆ เส้นสั้นทิ้ง ตัดทิ้งเลยนะคะ ตัดเส้นสั้นนะ อ่า จากนั้นก็พันต่อเลยค่ะ พันให้ครบทุกเส้นนะคะ ก็จะเป็นแปดเส้น ฝั่งนี้สี่ ฝั่งนี้สี่นะคะ เป็นแปดเส้นพอดีจากนั้นเราจะใช้สีทองนะคะ หรือว่าใช้ดิ้น ถ้าหากว่าใครไม่ใช้ดิ้น จะใช้เป็นเชือกเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็แนะนำให้ถ้าเป็นเชือกเบอร์สีเนี่ย แนะนำให้ฉีกครึ่งนะคะ ฉีกครึ่งเพื่อที่จะให้มันเส้นเล็กลงหน่อยนึงนะคะ เพราะถ้าใช้ทั้ง อ่า ทั้งเส้นเลยเนี่ย มันจะใหญ่เกินไป ฉีกแบ่งครึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้เนาะ มันจะมีอยู่สี่เส้น เนี่ย เราแบ่งใช้แค่สองเส้นก็พอนะคะ จากนั้นเราก็จะเสริมสีทองเข้าไป ก็จะพันตัวหนอน ทั้งหมดแปดเส้นเหมือนเดิมนะคะ พอเราพันครบ เราก็มัดปูค่ะ แยกเส้นที่หนึ่งและเส้นสุดท้ายออกมา จากนั้นก็มัดปู พอมัดปูได้เราก็จะพัน ข้างล่างลงมา จะเริ่มจากตัวสีทองก่อนพันด้านใน จากนั้นก็จะเป็นสีแดงพันออกมาด้านนอกนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดปลายเชือกนะคะ ตัดปลายเชือกใช้ไฟแช็กลนตรงปลาย ไฟแช็กลนตรงปลายนะคะ จากนั้นเราก็จะ ใช้ ตัวปูตรงนี้ขึ้นมาพันต่อ แถวนี้เราจะเสริม ทั้งแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นแถวต่อไปค่ะ แถวต่อไป ตัวปู สี่เส้นแยกออกมาแบบนี้ เฉียงออกมาฝั่งซ้ายสองฝั่งขวาสอง ฝั่งซ้ายก็จะพันทั้งสี่เส้น เริ่มจากสีเทาสองสีม่วงสอง พันตัวหนอนนะคะ พันลักษณะนี้ พันแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็สองเส้น พันสี่เส้นที่เหลือตรงนี้นะคะ พันแบบนี้เลย ก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำแบบเดิมเลย ตัวนี้มันแค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะคะ ก็คือ พับเส้นแรกลงมา สามเส้นที่เหลือ พันตัวหนอน จากนั้น พับเส้น ที่สองลงมา และสองเส้นนี้พันตัวหนอนนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจเรียนออนไลน์นะคะ ในการสานแต่ละขั้นตอน จะมีทั้งหมดแปดขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่การเริ่มวัดเชือกมาเลย สนใจยังไงก็แอดไลน์มานะคะ จะขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะ ทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็มาทำฝั่งนี้ต่อนะคะ ก็พับเส้นแรกลงมา จากนั้นก็พับเส้นที่สองลงมานะคะ ต่อไปเรามาทำปลายของมันนะคะ สี่เส้นนี้ ยกเส้นนี้ขึ้น เส้นนี้ลงมา และเส้นแรกเป็นตัวพันตัวหนอน ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ พอพันได้ลักษณะนี้แล้วก็ ตรงนี้มาบรรจบกันสี่เส้น ก็จะเป็นมัดปูต่อ น่ะ ตัวนี้ก็จะทำแบบนี้ทั้งแถวเลย มันก็จะออกมาเป็นผีเสื้อนะคะ จะเป็นผีเสื้อใหญ่ แบบนี้ อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจุดที่เรามัดปู พอเรามัดปูเสร็จ เราก็ทำ พอเรามัดปูเสร็จเนี่ย เราก็เชื่อม เชื่อมดอกหรือว่าเสริมดอกเข้าไปนะคะ ใครไม่เสริมก็คือมัดปูไปเลย จากนั้นเราก็ขึ้นปีก สองฝั่งนะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงตัวก้นตะกร้านะคะ นี่ ใครจะเล่นสีสลับกันก็ได้ จะเล่นสีหรือไม่เล่นสียังไงก็ได้ พอมันมาถึงใกล้จะถึงตัวก้นตะกร้าเนี่ย ให้เราสังเกตว่าเราสามารถใส่ได้อีกปีกหนึ่งไหม ถ้าหากว่าใส่ไม่ได้ก็ให้เราจบที่มัดปูนะคะ มัดปูลงมาเรื่อยๆ จนถึงตัวขอบก้นตะกร้า จากนั้นเราก็เก็บเชือกนะคะ ก็คือให้เราสังเกตเอาเนาะ อ่า สำหรับลายผีเสื้อ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เพราะว่าเคยลงไปแล้ว แต่คลิปนั้นนานมากแล้วแหละ อาจจะไม่ค่อยชัด หรือว่ามีเสียงรบกวน หรือว่าเป็นแล้วอย่างก็คือตัวนั้นมันจะเป็นสีเดียวนะคะ เป็นสีล้วนเนาะ แต่ตัวนี้คือเราเอาเชือกสีอื่นเข้ามาเสริมเข้ามาเล่น แล้วก็เล่นสีตรงกลางของตัวปีกผีเสื้อเข้าไปด้วยนะคะ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึง ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากเรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวขึ้น ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะ ใครสนใจเรียนออนไลน์ก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ แอดเพิ่มเพื่อนมานะคะ ทักมาคุยกันก่อน อยากได้ไลน์ไหนยังไงก็แจ้งได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ